Anjing! Anjing!
போயிடுறேன்னு சொல்லிட்டு நம்மகிட்ட சொல்லிட்டு போயிருக்கு.
பாத்தியா?
Okay okay.
உள்ளேயும் சேர்ல உட்காரு.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้ โรงพยาบาลร้างในอินเดียแห่งนี้เคยมีประวัติสุดอื้อฉาว มีตำนานกล่าวขานกันมาว่า แพทย์บางคนในโรงพยาบาล ลุ่มหลงในการบูชาซาตาน และใช้โรงพยาบาลนั้นเป็นสถานที่ทำพิธีกรรมลึกลับในยามค่ำคืน ซึ่งมันมักจะนำพาเรื่องเดือดร้อนต่างๆ มาสู่โรงพยาบาลแห่งนี้เสมอ ที่ร้ายแรงที่สุดก็คือทำให้คนไข้นั้นเสียชีวิตด้วย จนถึงปัจจุบันถึงแม้ที่นี่จะถูกปิดร้างไปแล้ว แต่ก็ยังมีการล่ำลือกันว่าวิญญาณของหมอและซาตานตนนั้นยังคงสิงสถิตอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ในคืนนี้ซารัตพร้อมกับทีมงานจึงวางแผนการเข้ามาสำรวจในโรงพยาบาลดังกล่าว เริ่มต้นด้วยการพยายามสื่อสารกับสิ่งเหล่านั้น ซึ่งก็มีเสียงรบกวนดังออกมาเป็นระลอก ก่อนที่จะมองไปที่ประตูห้องแล้วก็เห็นกับรูปร่างบางสิ่งยืนอยู่ตรงนั้น
இப்போ இங்க ரொம்ப மோசமான ஒரு டாக்டர் இங்க இருந்துட்டு இருக்கீங்க. அப்படி அந்த நல்ல ஆத்மா இருந்தீங்கன்னா எங்களுக்கு வந்து உதவ முடியுமா?
பேபின்னா அதோட பொண்ணு, அழுகிறது அம்மா, மதர். இது கேளுங்க. என்ன? Who is inside the Sarath? Devi.
ขั้นตอนต่อไปคือการเดินตรวจสอบไปยังชั้นต่างๆ ระหว่างนั้นเอง สมาชิกในทีมก็ตกใจกันเป็นว่าเล่น เพราะเบื้องหน้าของพวกเขาได้ปรากฏวีลแชร์คันหนึ่ง ที่กำลังขวางอยู่ตรงทางเดิน ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือ มีเลือนร่างสีดำนั่งอยู่บนวีลแชร์ตัวดังกล่าวด้วย แต่พอหันกลับไปมองอีกหน รูปร่างนั้นก็หายไปเหลือทิ้งไว้เพียงแต่วีลแชร์ ที่ตอนนี้มันยังคงขยับได้เอง เหมือนกับถูกบางสิ่งควบคุมอยู่
إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما.
அவள் தான் சூப்பர்யா, லாக் பண்ணலையா மாஃபியா.
என்னது பேபி, இப்பதானே சொன்னேன். ஆ
ஐயோ,
செல்லக்குட்டியா,
லவ்வரா லவ்வரா அது?
ஏய் ஏய் ஓடக்கூடாது,
இந்த மாதிரி இந்த மாதிரி இப்படிலாம் பண்ணாத, வேணாம்.
செல்லமே செல்லமே போயிடுறேன்னு சொல்லிட்டு நம்மகிட்ட சொல்லிட்டு போயிருக்கு.
பாத்தியா?
Okay okay.
இந்த உள்ளேயும் சேர்ல உட்காரியா நீ பார்க்கலாம், அப்ப நீ ஒத்துக்கிறேன்.
ஏன்?
ตามมาด้วยเสียงของใครบางคนที่ฟังดูแล้วขนลุกยิ่งกว่าอะไรดี เท่านั้นยังไม่พอ ต่อจากนั้นก็คือเหตุการณ์พอลเตอร์ไกส์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน จนเมื่อทั้งหมดได้ไปสำรวจชั้นบน พวกเขาก็เห็นรูปร่างสีดำอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้สิ่งนั้นกำลังนั่งอยู่บนหลังคาอย่างลึกลับ แต่ก็ยังเป็นคำถามคาใจว่าสิ่งนี้จะคือวิญญาณของหมอหรือคนไข้หรือที่น่ากลัวกว่านั้น รูปร่างสีดำที่เห็น อาจจะเป็นซาตานที่พวกหมออัญเชิญกันไว้ก็เป็นได้
Hello. Why are you angry with me? What did I do now?
Oh my God guys, உங்களுக்கு தெரியுதா?
หลังจากที่เจอเหตุการณ์ความหลอนในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มาแล้วหลายครั้ง แต่ในครั้งนี้สิ่งแรกที่โรซาน่าได้เจอ เธอก็ยืนยันว่าจะย้ายออกไปจากที่นี่ให้ได้ มันเริ่มจากลูกบอลลูกหนึ่ง ที่จู่ๆมันก็ขยับได้เองเล็กน้อย ก่อนที่จะกลิ้งเข้าไปในห้องข้างหน้า ทั้งที่เธอเองยังไม่ได้ไปแตะต้องมันเลย แล้วไม่นานลูกบอลลูกเดิมก็เด้งกลับมาข้างนอกนับว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก นอกจากนี้ตุ๊กตาตัวเล็กๆมันก็เคลื่อนไหวเองเช่นกัน ด้วยความสงสัย หญิงสาวจึงเดินเข้าไปตรวจสอบด้านในห้อง ก่อนจะพบว่าตุ๊กตาอีกตัว มันได้ร่วงลงมาเองอย่างน่าขนลุก
Eh.
สุดท้ายแล้วสิ่งที่หลอนที่สุดก็เกิดขึ้นในตอนที่หญิงสาวมองไปที่บานกระจกหน้าต่างซึ่งมันได้สะท้อนเงาดำคล้ายผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ที่ด้านหลังของเธอ แต่เมื่อหันกลับไปมองที่ข้างหลัง มันกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยสักคนเดียวเหตุการณ์นี้ทำเอาโรซาน่าถึงกับหายใจออกมาอย่างหวาดหวั่น เมื่อหกปีก่อนมีกลุ่มชายหนุ่มสามคนตัดสินใจออกเดินทางไปยังป่าผีสิงที่มีชื่อเสียงในพื้นที่โดยเส้นทางที่ต้องใช้เข้าไปนั้นต้องผ่านฟาร์มร้างแห่งหนึ่งก่อน ฟาร์มที่ผู้คนในละแวกนั้นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮี้ยนไม่แพ้กับตัวป่าเลยด้วยซ้ำ ยังไม่ทันจะเริ่มสำรวจอะไรเลยตอนที่กำลังพูดเปิดคลิปกล้องของพวกเขาก็สามารถบันทึกบางสิ่งประหลาดเอาไว้ได้อย่างไม่รู้ตัว จะเห็นได้ว่าที่มุมขวาของคลิปมีรูปร่างสีดำคล้ายมนุษย์ยืนตะงานอยู่ข้างบน เหมือนกำลังมองลงมาที่พวกเขาอย่างเงียบงัน
Investigate the haunted woods somewhere in Anglesey tonight. Said tonight twice, didn't I? I just want to do a takeover yeah, here as well. I said that twice anyway, so that's all right.
You going over here?
I'll, I'll do it again. Okay.
Do you want to stand in the same place or
No,
stick there?
I said tonight twice, didn't I?
ตอนแรกคนดูหลายคนก็คิดว่านั่นอาจจะเป็นหุ่นหรือรูปปั้นเก่าที่หลงเหลือจากในฟาร์มแต่พอภาพจากกล้องตัดเข้าไปที่มุมนั้นอีกครั้งเงาดำที่เคยปรากฏกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปทั้งสามคนก็ยืนยันว่าตอนที่อยู่ในสถานที่จริงพวกเขาไม่ได้เห็นใครเลยแต่เมื่อมาเห็นภาพในกล้องอีกทีก็ทำเอาทุกคนถึงกับขนหัวลุกไปตามๆกัน ในค่ำคืนหนึ่งโอปป้าเกาหลีคนนี้ตัดสินใจจะบุกเข้าไปสำรวจโรงพยาบาลร้างที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนแม้เขาจะไม่ได้ศึกษาประวัติของที่นี่มาก่อนสักเท่าไหร่นักแต่ด้วยความชอบในสิ่งลี้ลับเขาก็เลือกจะมาด้นสดเอาหน้างานดีกว่า ทันทีที่ก้าวเข้าสู่พื้นที่เขาก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติในอากาศและสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิมคือภาพที่เห็นเบื้องหน้ามีเงาของใครบางคนกำลังทำลับๆล่อๆอยู่ในห้องหนึ่งไฟในห้องนั้นกระพริบติดๆดับๆพอเตรียมใจที่จะเดินเข้าไปใกล้เขาก็เห็นร่างสีดำเดินอยู่ภายในจริงๆความกลัวเข้าครอบงำจนเขาต้องรีบวิ่งหนีออกมาโดยไม่คิดชีวิต
뭐야? 어? 뭐야? 잠깐만. 어? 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 누구시? 누구시? 잠깐만.
พอตั้งสติได้เขากลับเข้าไปสำรวจอีกครั้งแต่สิ่งที่เห็นนั้นก็ทำให้ขนลุกยิ่งกว่าเดิมเตียงผู้ป่วยที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้กลับขยับเองอย่างรุนแรงเขาจึงตั้งกล้องทิ้งไว้ที่ทางเดินเพื่อเก็บภาพเพื่อจะได้หลักฐานบางอย่างและกล้องก็จับภาพได้จริงๆเป็นรูปร่างสีดำตนเดิมเดินผ่านทางเดินไปอย่างเงียบงัน
이 통로가 바로 거기입니다. 여러분들 잠깐만요. 포도 한 번만 뿌리고 잠깐만요. 이거 포슬 뿌려야 돼요. 잠깐. 아!
และเงาดำนั้นก็ขยับเข้ามาใกล้เขามากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดร่างของโอปป้าก็ล้มลงกับพื้นก่อนที่กล้องจะบันทึกภาพได้ว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นลากร่างของเขาไปตามพื้นอย่างแรงจากแค่จะเข้าไปสำรวจเฉยๆค่ำคืนนี้กลายเป็นฝันร้ายของจริงเพราะสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนั้นคือหนีเอาชีวิตรอดออกมาอย่างทุลักทุเล
어, 어, 어? 아! 저 나갈랍니다. 그냥 저 나갈게요. 아! 아! 아, 죄송합니다. 놔주세요. 아! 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 아!
หนุ่มชาวอินโดได้ไลฟ์สดตามคำขอของแฟนคลับโดยเป็นการไลฟ์สดไปล่าท้าผีในโรงพยาบาลร้างซึ่งโด่งดังมากของอินโดนีเซีย ทันทีที่เริ่มไลฟ์เขาก็ดูเหมือนจะคุมสติไม่อยู่มือไม้สั่นจนกล้องแทบจะหลุดจากมือแม้จะพยายามยิ้มกลบความกลัวแต่ทุกคนที่ดูอยู่ก็สัมผัสได้ถึงความตึงเครียดในอากาศ หลังจากนั้นเจ้าตัวก็บอกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงของคนร้องไห้อยู่ใกล้ๆจึงได้หันกลับไปมองเสียงนั้นก่อนจะพบกับสิ่งน่ากลัวเบื้องหน้า มันคือใบหน้าของผีที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นผิวของสิ่งนั้นดำไปทั่วทั้งหน้าผมยาวกระเซาะกระเซิงกำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาต
Coba kalau ada yang mau disampaikan, coba kasih interaksi sama gua. Halo. Kek, sini kek. Ada suara naik.
เขากลัวหนักมากจึงได้หันกล้องหนีแต่ระหว่างนั้นเองกล้องก็ยังจับภาพอีกร่างหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ไกลเหมือนทั้งสองกำลังจ้องมองเขาอยู่พร้อมกันเพียงแต่จากคนละมุมเท่านั้น สุดท้ายกลายเป็นชายหนุ่มเองที่ไม่สามารถทนความหลอนอีกต่อไปได้จึงต้องรีบออกมาจากตัวอาคารด้วยอาการที่สั่นกลัวสุดขีดและจบการไลฟ์สดออกไปอย่างดื้อๆ
Anjing, anjing. Aduh, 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 hati murag lagi, hati murag lagi. Goblok. Di mana lo? Di mana lo?
หญิงสาวคนหนึ่งเพิ่งกลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อจะไปเยี่ยมตายายของเธอหลังจากที่ไม่ได้มาเยี่ยมท่านทั้งสองนานแล้วบ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยของเก่าตุ๊กตาหุ่นโชว์เสื้อผ้าเก่าหายากที่ตายายชอบสะสมเอาไว้ คืนนั้นขณะที่เธอกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องเธอกลับรู้สึกแปลกๆเหมือนกับว่าหุ่นตัวหนึ่งในห้องนั้นขยับเองได้ ตอนแรกเธอก็คิดว่าอาจจะตาฝาดแต่ไม่นานนักขณะที่เธอถอยออกมาจากห้องนั้นบานประตูที่เปิดอยู่ก็ค่อยๆปิดลงเองเสียงประตูดังเอียดเบาๆในความเงียบของค่ำคืนทำให้เธอยืนตัวแข็งไม่กล้าแม้แต่จะขยับ
This thing just moved.
ความสงสัยเริ่มมากกว่าความกลัว เธอจึงตัดสินใจกลับเข้าไปอีกครั้ง ตั้งใจว่าจะดูให้แน่ ว่าทั้งหมดนี้เธอไม่ได้คิดไปเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มันก็ทำให้เธอต้องผวาสุดขีด เพราะมือของหุ่นตัวนี้ มันขยับเองอย่างช้าๆต่อหน้าต่อตา เธอรีบหนีออกมาจากห้องทันที ด้วยความตกใจอย่างมากที่สุด และบอกกับตนเองว่าต้องรีบเล่าเรื่องนี้ให้ตายายได้รู้ เพราะดูเหมือนว่าของสะสมบางอย่างในบ้านอาจจะไม่ใช่แค่ของธรรมดาอีกต่อไปแล้ว อเล็กซ์เป็นหนึ่งในนักล่าท้าผีระดับหัวกะทิคนหนึ่งของรัสเซีย ในคืนนี้เขาได้ challenge ตัวเองว่าจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ผีสิงเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อขับไล่วิญญาณร้ายให้ออกไปจากที่นี่ ที่นี่มันถูกทิ้งร้างมานานเป็นชาติแล้ว ดูได้จากสภาพที่เละเทะเป็นอย่างมาก อีกทั้งอากาศภายในก็ยังขุ่นมัว มีกลิ่นเหม็นอับ จนเขาต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูกอยู่บ่อยครั้ง หลังจากนั้นเหตุการณ์โพลเตอร์ไกสต์ก็เริ่มต้นขึ้น เริ่มจากบานประตูด้านหลังที่ปิดเอง ตามมาด้วยโคมไฟระย้าที่มันได้แกว่งไปมา ทั้งที่ในนี้ไม่มีลมเลย
Фу. Да ё-моё. Постоянно, постоянно качаются люстры, друзья.
ต่อมาหนุ่มรัสเซียตอนนี้ก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ด้านหลังของเขา ซึ่งกล้องของอเล็กซ์ก็จับภาพเงาดำจางๆเอาไว้ได้ สิ่งนั้นไม่ได้ปรากฏขึ้นเพียงครั้งเดียว แต่ได้โผล่ออกมาอีกครั้ง ตอนที่ชายหนุ่มหันมองไปรอบห้อง เขาเองนั้นมั่นใจเต็มร้อย ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เงาดำปกติอย่างแน่นอน นอกจากนี้กล้องที่เขาตั้งเอาไว้ในห้องครัวมันก็ได้จับภาพบานพับของตู้ที่ปิดเปิดเองอย่างผิดธรรมชาติอีกด้วย หลังจากใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง อเล็กซ์ก็รู้แล้วว่าครั้งนี้เขายังเตรียมตัวมาไม่ดีพอ จึงว่าจะกลับออกไปก่อน แล้วกลับเข้ามาเพื่อไล่วิญญาณร้ายอีกครั้งในคราวหลัง เดลและเดวิดทราบข่าวมาจากคนในพื้นที่ว่า ณสถานที่ใกล้แม่น้ำของเมือง เคยมีคนเห็นผู้หญิงชุดขาวโผล่ออกมาอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเธอคนนั้นจะเป็นมนุษย์ปกติ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้นกันแน่ แต่ทั้งสองก็รู้สึกว่าสิ่งที่ชาวเมืองเห็นนั้นคงไม่ใช่คนธรรมดา จึงได้พากันมาเล่น วีจีบอร์ด และถามคำถามมากมาย หวังจะรู้ข้อมูลจากสิ่งลี้ลับให้ได้ จนกระทั่งได้มีเสียงของการกรีดร้องดังอยู่ไกลๆ ทำเอาเดลและเดวิดถึงกับสะดุ้งไหลโยก ทั้งคู่รีบเดินตามเสียงนั้นไป พร้อมกับตะโกนถามออกไปในความมืด แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาเลย
All right, let's do it.
All right, so you remember it's just, we welcome all these spirits to come and communicate with us. Is there anybody here tonight that would like to communicate?
Oh. Oh, oh, oh.
Yo, hey. Y'all all right? Screeching sound. I ain't trying to walk over there and like get hurt either. I'd rather just, I don't know what to do.
ทั้งคู่จึงเปลี่ยนแผนใหม่ โดยขึ้นไปอยู่บนรถ แล้วเล่น วีจีบอร์ดอีกครั้ง ซึ่งหากได้ยินเสียงกรีดร้อง รถก็คงจะตามได้เร็วกว่า ในระหว่างที่อยู่บนรถ จู่ๆจอมอนิเตอร์ของรถ มันก็จับภาพของผู้หญิงชุดขาวเอาไว้ได้ โดยในตอนนี้เธอกำลังยืนอยู่ไกลๆ แต่ก็เห็นชัดว่าเป็นรูปร่างของคน พอทั้งสองได้เห็นก็รีบวิ่งตามไปดู แต่ทว่าพวกเขาก็คว้าน้ำเหลวและพบแต่เพียงความว่างเปล่าอีกหน
Okay. All right, we leave you now. Goodbye. You cannot follow us anywhere. Dude, I swear I saw something white for real. Oh. Holy shit. Yep.
Oh, sh.
What the f? Dude, is that just somebody out there?
Dale,
Dude.
Dale, get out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 .
Dude. What the f is that, dude?
Go, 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 go.
Hey, who's out there? I can't tell, like, it was over here, right?
It's hard to tell from the backup camera. I think it was over here.
Hey.
Anybody out there?
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ